เบื่อไหมครับ ที่เราพูดอะไรไป เขาก็ปฏิเสธ วันนี้มาเรียนรู้วิธีสะกดจิตคนให้คล้อยตามสิ่งที่คุณต้องการ ด้วย สาม เทคนิคจิตวิทยานี้ครับ หนึ่ง อย่าเพิ่งขอเรื่องใหญ่ ให้เริ่มถามคำถามง่ายๆ ที่เขาต้องตอบว่าใช่ สักสองสามครั้งก่อน พอสมองเขาชินกับคำว่าใช่ เขาจะมีแนวโน้มตอบตกลงในเรื่องที่คุณต้องการจริง ๆ มากขึ้น สอง อย่าถามว่าจะทำไหม เพราะเขาอาจตอบว่าไม่ คุณจะต้องถามว่าจะทำแบบ A หรือแบบ B ให้เขาเลือกทางไหนก็ได้ที่คุณวินทั้งคู่ นี่คือการให้ทางเลือกที่ไม่มีทางหนี สาม หลังยื่นข้อเสนอให้คุณเงียบทันที ใครพูดก่อนคนนั้นแพ้ ความเงียบจะสร้างแรงกดดันมหาศาล จนอีกฝ่ายต้องยอมคายความลับ หรือยอมตกลงเพื่อทำลายความอึดอัดนั้น การโน้มน้าวที่ดีที่สุดไม่ใช่การบังคับ แต่คือการทำให้เขาคิดว่าเขาเป็นคนเลือกเอง หนทางแห่งแรงใจ อยากให้คุณใช้ทั้ง สาม เทคนิคนี้ด้วยความระวังนะครับ เพราะว่ามันได้ผลจริง ๆ